วันก่อนนะ ผมก็ได้คุยกับน้องคนหนึ่งเกี่ยวกับความหมายของชีวิต เขาถามคำถามที่ผมเคยสงสัย เมื่อตอนยังวัยรุ่นอยู่นะว่าคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ย มันจะต้องตามหาความหมายของชีวิตหรือเปล่า ความหมายของชีวิตมันทำไมมันถึงต้องรู้ว่าเราก็ก็แค่ใช้ชีวิตไปวันๆก็เท่านั้นเองไม่เห็นต้องไปตามหาความหมายอะไรเลย นั่นคือสิ่งที่เขาสงสัยแล้วผมก็เคยสงสัย จนมากระทั่งวันหนึ่งเนี่ย ผมได้ใช้ชีวิตไปจนโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วผมก็รู้สึกว่าความหมายของชีวิตเนี่ย มันสำคัญเหมือนกันนะ มันจำเป็นในวันที่เรารู้สึกว่าท้อแท้ หมดไฟ หมดอะไรตายอยาก เหมือนกับว่าเราใช้ชีวิตวนแบบรูทีนอะคือผมเคยทำงานประจำแล้วผมรู้สึกว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย มันทำเหมือนกันหมดทุกอย่างทุกขั้นตอนเลย แล้วเดี๋ยวก็ตื่นมาเดี๋ยวก็วนเดี๋ยวก็วนมันจนจนมารู้สึกว่าเฮ้ยอีกแล้วเหรอ เราจะมีชีวิตอยู่ไปทำไม มันไม่เห็นมีอะไรที่มันแบบ ตื่นเต้นหวือหวาหรือแบบน่าสนใจอีกเลยอะชีวิตอะมันแบบมันล่องลอยอะผมก็เลยฉุกคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยหรือว่าชีวิตเราเนี่ย มันไม่มีความหมาย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะตื่นมาแบบอยากจะนอนแล้วหลับก็ก็ก็เงียบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันมันซ้ำซากจำเจ แล้วผมก็ค่อยๆแกะว่า เอ้ย หรือว่าถ้าคนเรามีความหมายในชีวิต หมายถึงว่าเราอะใช้ชีวิตอย่างมีเป้าประสงค์ที่ว่าตื่นมาเราอยากจะทำอะไร เราทำสิ่งนี้แล้วมันดียังไงกับเรา มันดียังไงกับคนอื่นบ้างหรือเปล่า อันเนี้ยผมคิดว่า เออ มันก็น่าสนใจ อ่ะ ต่อ เราก็เลยกลับมาคุยกับน้องคนนี้นะว่า เราคิดว่าความหมายของชีวิตเนี่ย มันจำเป็นสำหรับบางคน และมันก็ไม่จำเป็นสำหรับบางคน เพราะบางคนเขาก็ไม่ได้แบบว่าคิดเยอะคิดเล็กคิดน้อย เขาก็แค่หาเช้ากินค่ำอยู่ไปวันต่อวันวันต่อวันทำงานจนถึงมืดมืดเสร็จก็กลับมานอน นอนพรุ่งนี้เช้าก็ไปทำต่อกลับมานอน คือเขาไม่มีเวลาที่จะแบบมานั่งคิด มานั่งเบื่อชีวิต มานั่งไตร่ตรอง มานั่งใคร่ครวญชีวิตว่าเฮ้ยคนเรามันต้องมีความหมายของชีวิตหรือเปล่า ทีนี้เออผมก็เลยยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะ ให้กับน้องคนนี้ว่า เนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งนะ คือมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะเขาเป็นชาวสวนนะเขาก็ชอบตกแต่งสวน จัดดอกมงดอกไม้ในสวนเนี่ยสวยงามเลยนะเขาก็ไม่ได้ค้นหาความหมายของชีวิตเลยหรอกเขาก็ตัดหญ้าไปเขาก็เล็มกิ่งไปเขาก็ใส่ปุ๋ยพรวนดินไป ดอกไม้ก็สวย ดอกไม้ก็งอกงาม สวนก็สวยเลย แล้วมีอยู่วันหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาก็เข็นรถเข็นของแม่ที่มีอายุมากแล้วคนชรานะเขาก็เข็นมา แล้วก็มาชมสวนชมดอกไม้นู่นนี่นั่น กลายเป็นว่าการที่ลูกคนนี้เข็นรถเข็นของแม่มาที่สวนที่ผู้ชายคนนี้เขาตกแต่งเขาดูแลรักษาอยู่อย่างดีเนี่ย มันทำให้ จิตใจของชายชราไม่ใช่ชายชราผู้หญิงชราคนนี้ รู้สึกชุ่มชื่นหัวใจขึ้นมา รู้สึกว่าเฮ้ยการที่เขาเนี่ยออกมาข้างนอกบ้านแล้ว มาดูดอกไม้ที่สวยงามมาอยู่ใต้ร่มไม้ ที่ร่มเงาที่รู้สึกว่าแบบ สูดอากาศแล้วมีความสุข เด็กผู้หญิงคนนี้ลูกสาวเนี่ยเขาก็เข็น เข็นรถเข็นไปเข็นรถเข็นไปใช่ป่ะ แล้วแม่เขาก็รู้สึกเออมีความสุขเขาก็คุยกับ ลูกสาวว่าพาแม่มาที่นี่บ่อยๆนะลูก แม่รู้สึกว่า มีความสุขยังไงไม่รู้อะรู้สึกว่า ดีกว่าอยู่บ้านดูทีวีอะรู้สึกว่าการที่ออกมาเจอต้นไม้สวยๆ ชื่นชมดอกไม้ได้ดมดอกไม้สวยๆได้ฟังเสียงนก ได้อยู่กับธรรมชาติอะไรแบบเนี้ย มันมีความสุขจังเลย และจนกระทั่ง keyword ก็มาถึงคือเขาเนี่ยได้เข็นรถไปเจอผู้ชายคนที่กำลังตกแต่งสวนอยู่ เขาก็ได้เอ่ยปาก ชื่นชมกับผู้ชายคนนี้ว่าขอบคุณนะขอบคุณที่ คุณเนี่ยได้ช่วยดูแลต้นไม้ได้ช่วยตัดแต่งกิ่งใส่ปุ๋ยพรวนดินอะไรต่างๆเพื่อให้ดอกไม้เนี่ยสวยงามเพื่อให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตงอกงามให้ร่มเงาต่างๆ แล้วทำให้คุณแม่ของฉันเนี่ยรู้สึกมีความสุข มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ มีความสุขกับต้นไม้ที่คุณดูแลที่คุณฟูมฟัก มีความสุขกับดอกไม้สวยๆที่คุณ ให้น้ำให้ดินให้ปุ๋ยต่างๆผู้ชายคนนี้เขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย ไอการที่เขาแค่ตื่นขึ้นมาแล้วมาแต่งกิ่งมาใส่ปุ๋ยมาพรวนดินมาดูแลต้นไม้ในสวนเนี่ย มัน มันมีผลกระทบต่ออีกคนหนึ่งเลยเหรอมันทำให้อีกคนหนึ่งมีความสุขเลยเหรอมันทำให้อีกคนหนึ่งรู้สึกว่า โอ้โหชีวิตนี้ดีจังเลยอ่ะได้ออกมาดูมาอยู่กับต้นไม้มาอยู่กับสวนสวยๆแบบนี้ ผู้ชายคนนี้เขาก็เลย กลับไปที่บ้านแล้วเขาก็เลยไปนอนคิดว่าเฮ้ย นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าความหมายของการมีชีวิตผู้ชายคนนี้เลยรู้สึกว่าการที่เขาเป็นชาวสวนเนี่ยมันมีความหมาย ต่อชีวิตคนอื่น การที่เขาแค่เล็มๆต้นไม้ใส่ปุ๋ยต้นไม้ดูแลต้นไม้เนี่ยมันทำให้อีกชีวิตหนึ่งเนี่ย มีความสุขได้มันทำให้อีกชีวิตหนึ่งเนี่ยชุ่มชื่นหัวใจมันทำให้ลูกสาวเขาเนี่ยเบิกบานที่เห็นคุณแม่เขามีความสุข และมันก็ทำให้คุณแม่เขาเนี่ย มีชีวิตที่ยืนยาวต่อไปเพราะว่าเขามีความสุขกับการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ ผู้ชายคนนี้ก็เลยค้นพบว่าโอ้ชีวิตที่มีความหมายเนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่เอง ไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้มาก่อนเพราะเขาก็วนลูปเช้าชามเย็นชามเช้าชามเย็นชามไปก็คือตื่นมาก็ทำสวนกลับไปก็นอนตื่นมาก็ทำสวนอยู่อย่างเงี้ย กลายเป็นว่า นับจากวันนั้นเป็นต้นไปเนี่ย เขามีกำลังใจในการตื่นขึ้นมาที่จะมาทำสวนให้ดีที่สุดให้ดีกว่าเดิมตั้งใจแต่งกิ่งตั้งใจทนุถนอมดอกไม้อะไรต่างๆเนี่ยมากกว่าเดิมเป็นพิเศษเพราะว่าเขารู้สึกว่าการที่เขาใช้ชีวิตอย่างมีความหมายเนี่ยมันทำให้อีกคนหนึ่งหรือว่าอีกหลายๆคนที่เขาอาจจะมองไม่เห็นเลยเนี่ย มีความสุขได้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะที่เราก็อ่านเล่าให้น้องเขาฟังว่าเออเนี่ย การที่เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมายเนี่ยมันดีอย่างนี้แหละมันทำให้มีพลังเพิ่มมากขึ้น แต่บางคนเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ก็ไม่เป็นไรเขาก็ใช้ชีวิตไปก็ไม่ต้องถามหาความหมายของชีวิตก็ได้แต่ถ้าถามเราเราคิดว่าการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายเนี่ยนะมันทำให้เรามีพลังในวันที่เราท้อแท้ในวันที่เราหมดไฟในวันที่เราหมดกำลังใจหมดอะไรตายอยาก ไม่อยากทำอะไรแล้วนี่แหละมันเป็นจุดประกายเล็กๆจุดหนึ่งที่ทำให้ มนุษย์คนหนึ่งคนคนหนึ่ง อยากจะมีชีวิตต่อไปรวมทั้งคนที่เขาเข้ามาชื่นชมในสิ่งที่เราทำเรามองว่า บางทีนะการที่เราเอ่ยปากชมใครเล็กๆน้อยๆวันนี้ทำ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยจังวันนี้คุณจัดสวนสวยจังเลย วันนี้คุณบริการดีคุณพูดจาไพเราะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ การการชม การชมผู้คนแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ย บางทีมันอาจจะดูเหมือนไม่มีความหมาย กับถ้อยคำที่เราพูดออกไปแต่มันอาจจะมีความหมายกับผู้ฟังกับคนที่เขาได้รับการชื่นชม เราคิดว่าอันเนี้ยสำคัญนะสำคัญเหมือนกันนะอ่ะไม่เชื่อลองดูเราลองเริ่มจากวันนี้เลยเริ่มชมใครเล็กๆน้อยๆและเริ่มตั้งเป้าหมายที่แบบ อะไรนะที่ทำให้เรามีความหมายในชีวิตที่ทำให้เราอยากจะตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเออชีวิตนี้มันมีค่านะมันมีความหมายนะเราต้องตื่นมาทำสิ่งนี้นะ อะไรประมาณเนี้ยและนี่ก็เป็น เรื่องราวที่เราเอามาแชร์ให้กับ น้องคนหนึ่งที่เขามาถามเราเราก็เลยอยากจะเอามาแชร์กับเพื่อนๆครับว่าเออชีวิตที่มีความหมายมันก็จะประมาณนี้แล้วใครมีความเห็นยังไงบ้างก็ลองพิมพ์มาคอมเมนต์กันมานะครับว่า เราจำเป็นไหมที่ต้องใช้ชีวิตให้มีความหมายความหมายชีวิตคืออะไรเราจะตามหาความหมายชีวิตไปทำไมเออมันก็ก็แล้วแต่คนนะครับโอเค และนี่ก็คือเรื่องที่ มีความหมายสำหรับผมเพราะผมก็อยากจะเอามาแชร์อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับสวัสดีครับ